นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการแบบทฤษฎีกันดีกว่า ว่าการออกแบบตัวละครเนี่ยเราต้องอาศัยองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับผมสิ่งแรกที่จะต้องคิดเนี่ยก็คือในเรื่องของคอนเซปต์นะครับคอนเซปต์ของตัวละครเนี่ยก็คือเขามีบทบาทอะไรมีอดีตแบบไหนนะครับผมอย่างเช่นบทบาทอาจจะเป็นพระเอกไม่ก็ตัวร้ายหรือว่าอาจจะอยู่ในโลกที่ทุกๆคนเป็นตัวเอกก็ได้นะครับในส่วนนี้เนี่ยก็คือเรื่องของคอนเซปต์หรือว่าแนวคิดนั่นเองนะครับต่อมาเนี่ยก็เป็นในส่วนของรูปลักษณ์การออกแบบหน้าตาหรือว่าชุดเสื้อผ้าที่ใส่เนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญในการสร้างตัวละครเหมือนกันนะครับเพราะว่าการแต่งตัวของตัวละครพวกนี้เนี่ยมันจะสะท้อนให้เห็นว่าอาชีพตัวละครเป็นยังไงบุคลิกเป็นยังไงอยู่ในยุคสมัยไหนหรือว่ามี world setting แบบไหนทรงผมหรือสีผมเนี่ยก็อาจจะสื่อถึงนิสัยของตัวละครได้เหมือนกันนะครับผมหรืออาจจะมีสีประจำตัวนู่นนี่นั่นนะครับผมแผลเป็นรอยสักรอยปานก็ว่าไปนะครับผมต่อมานะครับก็คือในส่วนของนิสัยนั่นเองข้อนี้เนี่ยเรียกได้ว่าจะเป็นจุดที่ทำให้ผู้คนได้รู้จักหรือเสพผลงานตัวละครของเราเนี่ยหลงรักได้เลยนะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราทำมันออกมาได้น่าสนใจมากแค่ไหนนั่นเองซึ่งในส่วนที่3นี้เนี่ยมันจะประกอบไปด้วยภาษากายอาจจะเป็นพวกท่ายืนท่าเดินสีหน้าแล้วก็มีเรื่องของแรงจูงใจหรือว่าความกลัวนะครับก็คือตัวละครเนี่ยอาจจะมีเป้าหมายอะไรบางอย่างหรือเปล่าหรือว่ามีสิ่งที่ทำให้เขากลัวจนฝังใจหรือไม่นี่ก็จะเป็นหัวข้อต่างๆในการสร้างสรรค์ตัวละครที่เราจะเอามาใช้ประกอบร่วมในการออกแบบด้วยกันนะครับผม